เอาละครับ วันนี้ได้มีโอกาสมา ครั้งที่2ครับที่จะมา test กับเจ้า Endorphin Elite นะครับ สวนลุมเช่นเคยครับวันศุกร์ตรงกับการ long run ของผมเลย เพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงครับ long run ของผมนี่ไม่ใช่แบบ speed เสร็จอะไรนะ pace 4 pace 5ครับผมไปตามแรงครับนาฬิกาไม่ต้องดูครับดูแค่เช็คระยะเอาครบระยะพอครับ แรงมีเท่าไหร่ไปเรื่อยๆเท่านั้นหยุดกินน้ำ หยุดเดินวิ่งช้าๆเดินช้าๆจนครบ21กิโลนะครับหรือว่า1 half สำหรับอาทิตย์ละครั้งของผมและวันนี้นะครับ Endorphin Elite อยู่ที่เท้าผมแล้วนะครับ ครั้งที่2นะครับวันแรกใส่ลงคอร์ด400 คูณ 10วันนี้จัด long run 1 half นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่า ใส่2ครั้งในการ training 2รูปแบบในการวิ่งนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง นะครับสวนลุมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมรอสัก 5:30 5:45 แล้วผมจะ สตาร์ทนะครับตอนนี้เก็บบรรยากาศรอบๆลมเย็นๆนะครับแต่ว่าก็ยังร้อนอยู่เช่นเคย ที่สวนลุมนะครับเดี๋ยวรอ ใกล้ๆ 6 โมงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มสตาร์ทวิ่งสำหรับวันนี้ โอ้ยไม่ธรรมดาครับผม ระมัดระวังนะครับเพื่อนๆนักวิ่ง heat stroke นะครับอันตรายนะครับ ไม่ต้องโชว์ power ไม่ต้องโชว์ฟิตนะครับโอเคท่านใดที่ไหวท่านใดที่ฟิตก็จัดไปตามตารางนะครับแต่ว่าน้องๆเพื่อนๆแล้วก็หลานๆนะครับที่เพิ่งจะ เข้าสู่การลงโปรแกรมอย่างจริงจังนะครับ heat stroke มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับการป่วยไข้นะครับระมัดระวังตัวเองให้ดีนะครับก่อนที่ จะลงวิ่งในแต่ละครั้งแต่ละวันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมมาคุยคร่าวๆก่อนแล้วกัน นะครับ จากเอาแค่สวมใส่ธรรมดาสวมใส่เดินนะครับตอนเดินสำหรับเจ้า Endorphin Elite นะครับตอนเดิน ผมว่าก็โอเค เป็นไปตามที่ super shoe ควรจะเป็นนะครับสำหรับ คู่นี้ Endorphin Elite นะครับเดินแล้วมีอาการหน้าทิ่มเดินแล้วรับรู้ได้ถึงความนุ่มและส่งของโฟมนะครับผมจะพยายามเลี่ยงคำว่านุ่มเด้งนะครับโอเคแต่มันเป็นคุณสมบัติของโฟม ยุคนี้นะครับที่ เสริมแผ่นคาร์บอนเข้าไปด้วยนะครับนุ่มเด้งความนุ่มเด้งเนี่ยต้องมีแน่นอนแต่ว่าจะถูกใจหรือไม่ถูกใจ เพื่อนๆพี่ๆนะครับหลานๆยังไงก็แล้วแต่จริตของความชอบส่วนตัวของแต่ละท่านนะครับอันเนี้ยผมที่ผมมาคุยให้ฟังก่อนนี่ครับผมจะชี้ให้ดู ตรงลิ้นนะครับ ตรงลิ้นรองเท้าที่เป็นแผ่นหนังบางๆครับ หลังจากที่เราผูกเชือกรองเท้าไปเต็มที่ให้กระชับฝ่าเท้ากระชับหน้าเท้าหลังเท้าเราแล้วนะครับ นี่ครับ อาการ ไม่สวยย่นย่นนี่ครับ นี่ครับย่นกันแบบ ไม่ต้องเกรงใจดีไซเนอร์เลยครับ ผู้ใช้งานกับดีไซเนอร์นี่ คนละคนแน่นอนครับผมดีไซเนอร์ไม่เคยใช้ คนใช้ก็ยังออกแบบด้วยตัวเองไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นดีไซเนอร์ก็ทำตาม บีฟที่ได้มานะครับ แล้วก็อาจจะศึกษาเรื่องการล็อกการกระชับ aerodynamic ต่างๆ โอเค ตรงนั้นทำได้แต่ว่าการใส่จริงการใช้งานจริง อันนี้ผมเดินมาจากที่ผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ เดินมานั่งคุยกันตรงนี้ ลิ้นย่นไปแล้วครับ เลยเชือกรองเท้าไปแล้วเลยรูสุดท้ายสองรูสุดท้ายของเชือกรองเท้าไปแล้ว ลิ้นย่น แล้วก็ตรงโคนลิ้นตรงการออกแบบ ตรงรูแรกตรงนี้โอ้โหผมว่า แย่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 สำหรับผมนะครับแย่สำหรับผมโอเค เราไม่ว่ากันว่าดีหรือไม่ดีนะครับเอาเป็นว่าความเห็นส่วนตัวความชอบส่วนตัวของผมนะครับ ตรงนี้ ผม ไม่ให้คะแนนครับ ไม่ให้คะแนนโดย สิ้นเชิงครับ1คะแนน2คะแนนผมก็ไม่ให้ครับ ตรงนี้ผมเดินมานี่ย่น ย่นลงไปกองเรียบร้อยตรงนี้ก็โอ้โหนี่ครับ ชัดเจนชัดเจนครับ เอาแบบไม่ต้องอวยนะครับ เอาอันนี้ไม่ได้วิ่งนะครับไม่ได้วิ่งเอาแค่การสวมใส่การเดินเบื้องต้นนะครับ ไอตอนวิ่งเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวผมเขียนลงในเพจรีวิวแล้วก็เดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวทำคลิปคุยกันสั้นๆ ให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามันชอบไม่ชอบ มันมีอะไรน่าจะติน่าจะชมมากน้อยยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันอีกทีครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ดูคร่าวๆโอเค ตรง ขอบของข้อเท้าตรงหลังส้นตรงนี้ก็เป็น ผ้ายืด เหมือน Next 3 นะครับ Next 3 ก็เป็นผ้ายืดไปแล้ว รวมถึงตัว Puma Faster นะครับ Fast R นะครับ Fast R หรือว่าออกเสียงอย่างถูกต้องว่า Faster นะครับ ก็จะเป็นขอบจะเป็นผ้ายืดแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เชือกนี้นะครับ ยืด ยืดอย่างยืดนะครับ ต้อง ผูกกะความกระชับให้ดี เพราะว่าถ้าเราดึงอย่างแรงดึงอย่างเต็มที่แล้วผูกมันจะรั้งตรงข้อเท้าด้านบนตรงนี้อย่างมากและจะเกิดการรำคาญ อันนี้ผมแก้คลายไปหนึ่งรอบแล้วผูกใหม่ไปรอบหนึ่งแล้วเรียบร้อย อันนี้ความคงทนเราคงบอกไม่ได้รีวิวไม่ได้นะครับ ผมคงได้มา แค่รีวิวในการสวมใส่ครั้งแรก first impression นะครับ first run นะครับ แล้วก็ อาจจะเก็บระยะ 10-20 โล แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะครับผมเป็นความเห็นส่วนตัวครับ เป็นจริตของผมคนเดียวว่า ชอบหรือไม่ชอบหรือว่าจะแนะนำหรือชี้บ่งชี้ ฟันธงให้ดูได้บางเรื่องบางอย่างเท่านั้นนะครับ ส่วนจะเข้าเท้าใครจะถูกกับ สรีระจะถูกกับลักษณะการวิ่งของท่านใดก็ ต้องลองซื้อลองหามาใส่กันเองครับ แต่สำหรับผม เดี๋ยวผมขออีกหนึ่ง half ครับ แล้วผมจะบอกอย่าง หมดเปลือก เท่าที่ได้สัมผัสเท่าที่รับรู้ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป warm up แล้วเดี๋ยวผม แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในห้องอีกรอบหนึ่งอีกทีนะครับ เดี๋ยวขอ วิ่งเก็บความรู้สึกแล้วก็ บันทึกเตรียมเขียนแล้วก็จดจำสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวมาคุยกันในห้องอีกรอบหนึ่งนะครับ มาครับ วอร์มไปหนึ่งรอบไม่เอาแล้วถอดเสื้อเรียบร้อยพร้อมกับผูกเชือกใหม่เช่นเคยนะครับ อ่ะแน่นก็แน่นตึงก็ตึงอ่ะผมเมื่อกี้ผมวิ่งไปผมรูดส้น ผมผูกแบบสบายๆ เดี๋ยวโอเคจับเวลาจริงครับรอบนี้ เจอกันครับ โอ้ยวันนี้จูมาเก็บอีกหนึ่ง half เอาใช่ไหม
วันนี้ easy ค่ะ easy เกาะพี่กัน
easy ว้ายตกพี่เป็นลมไอพี่เป็นลมเอา ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ17 โล 6ผมหยุดเดินครับ เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ครับผม เอ็นข้างหัวเข่าด้านในครับ ผมก้าวยาว เกิดอาการอีกแล้วครับ short fuse ครับ short fuse เดี๋ยว โลที่7ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินก่อนเลยครับ รู้สึกว่าโป เอ็น endorphin Elite เล่นผมแล้วครับ ก้าวยาวเกินครับโอ้ ตายตายตาย โอ้ยคู่นี้ทำผมเจ็บ17 โลครับ ขออนุญาตเดินดูอาการสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยววิ่งต่อ สวัสดีครับ น้องๆหลานๆและก็เพื่อนๆนักวิ่งทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับโอเคจากที่เมื่อวานนี้ผมไป ลุยที่สวนลุมมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ1 half กับ Endorphin Elite นะครับตอนนี้กลับมาที่ออฟฟิศนะครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆสาธยายให้ฟังแล้วกันนะครับ แต่ว่าท่านที่ใจร้อนนะครับลองไปอ่านดูที่ผมโพสต์ไว้ที่อะไรนะกลุ่มอะไรนะ โพสต์ไว้ในกลุ่มรีวิวเวอร์ครับ ลองดูนะครับอาจจะ ไม่ตรงตามที่หลายๆท่านอยากจะได้ยินได้ฟังได้อ่านจากรีวิวของผมนะครับก็ รีวิวตามความรู้สึกนะครับความรู้สึกของผมจากที่ผมใส่ในเพจส่วนในความเร็วของผมเอง ผมว่า ความเร็วของผมไม่เหมาะจริงๆกับเจ้า Endorphin Elite ตัวนี้นะครับคำว่า Elite นั่นหมายความว่ามันเหมาะกับ Elite จริงๆนะครับจากการที่ผมได้ลองวิ่ง Long run เมื่อวานนี้นะครับ1 half ไป ช้าๆบ้างเดินเดินบ้างหยุดพักกินน้ำบ้างนะครับกับ pace ประมาณ 5:30 ยาวไปยันแบบ8ยัน10เพราะว่ามีช่วงหนึ่งกิโลเมตรที่17ผมเกิดอาการเจ็บเอ็นที่ข้างหัวเข่าด้านใน เลยจำเป็นเลยครับผมไม่อยากฝืนแล้วผมเข็ดแล้วกับการให้เจ็บแล้วไปต่อได้ไม่เป็นไรทนได้ผมไม่ทนแล้วครับเจ็บปุ๊บผมหยุดทันที ไม่ฉะนั้น ผมจะกลับมาวิ่งเพส5ไม่ได้แน่นอนถ้าผมฝืนกับการบาดเจ็บนะครับให้ดูพื้นก่อนนะครับ ลงคอร์ด1ครั้ง วิ่ง ออกงาน1ครั้งนะครับโดยเจ้าของรองเท้าตัวจริงนะครับอันนี้ต้องขอบคุณนะครับ น้องชายสุดที่รักอีกหนึ่งท่านนะครับแอดโอตานะครับจาก กลุ่ม RunAwayClub นะครับ RAC นะครับกลุ่มของคนรักวิ่งและปิ้งย่างเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี EP ปิ้งย่างโผล่ไปที่กลุ่มนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับอันนี้เป็นกลุ่มวิ่ง เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ความคงทนครับผมให้เลย เดี๋ยวผมหลงมุมกล้องอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่มียาง ไม่มีเอาโซสีดำใดๆผมว่าสำหรับท่านที่ วิ่งโดยการลากเท้า นะครับ ต่อให้เป็นวันแข่งขันต่อให้ซ้อมก่อนแข่งขันสัก1วันและใช้วันจริง1วันผมว่า ไปไวแน่นอนไปไวแน่นอนครับผมด้วยเนื้อโฟม ที่กลับมานุ่มเด้งและดีพอประมาณเหมือนกับรุ่น Endorphin Pro 1 และ 2 นะครับผมให้แค่ 1 และ 2 นะครับเพราะว่า Pro 3 Endorphin Pro 3 ผมลองแล้ว ผมบอกเลยว่าเหมือนวิ่งกับโฟมที่อยู่ในลังกระดาษ ส่วนตัวผมนะ โฟมที่วิ่งอยู่ในลังกระดาษโฟมห่ออะไรนะเข้ามุมการกระแทกตู้เย็นโทรทัศน์อย่างนั้นเลยครับ ผมผิดหวังมากผมผิดหวังมากจริงสำหรับ N Pro 3 ที่ผมอุตส่าห์รอตัว upper ที่จะทำเป็น upper น้องถุงซักผ้าเป็นตะข่ายรูปใหญ่ๆแต่พอวิ่งแล้วโอ้โหผมขายทิ้งเลย ตัวนี้นะครับ เอาโซด้านนี้เอาโซตรงส้น ตรงส้นนะครับ ถ้าวิ่งในพื้นแห้งจัดๆแล้วมีฝุ่นมีทรายบ้างด้วยความเร็ว speed ที่ผมลงคอร์ดตอนนั้นผมลงวันก่อนผมลง ไปที่สนามยางที่ออกจะ เก่าไว้หน่อยนะครับเก่าตามสภาพครับแล้วก็ เป็นอากาศแห้งอย่างมากร้อนอย่างมากผมวิ่งไปนี่ต่อช่วงเข้าโค้ง ลื่นครับผมไม่เอาไม่อยู่ผมต้องจิกเท้าเกร็งเท้าอย่างหนักเพื่อไม่ให้เสียการทรงตัวครับแล้วก็ที่สำคัญคือนี่ครับ หน้ารองเท้า upper ด้านบน ความเรียว ความแหลมของทรงที่สวยงาม แต่ว่าข้างในนี้แบบ โอโถงมโหฬารกว้างขวางนะครับสำหรับน้องๆหลานๆนะครับที่ อยากได้ตัวนี้ไปแข่งขันสำหรับแข่งขันนี่ครับไม่ใช่เอามาซ้อมแบบจันทร์อังคารพุธศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ลงแข่ง ขอแค่เป็นวันแข่งจริงๆวันเดียวผมอยากจะแนะนำให้ลดไซส์สักครึ่งไซส์เลยด้วยซ้ำไปแล้วเราว่าติดเท้ากระจายวิ่งกระจายครับเบาเบามากๆเบาจนไม่รู้สึกว่าใส่รองเท้าอยู่จะติดตรงนี้นิดนึงครับนิดนึงตรงส้นตรงนี้ครับมันพอเวลาวิ่งช้าๆหรือตอนเดินเนี่ยครับ มันรู้สึกเหมือนมันจะบุ๊บจะหลุดจะหลุดจะหลุดแต่มันก็ไม่หลุดนะครับมันไม่ได้ออกอาการหลุดแบบเซ็งๆเหมือน next percent 3นะครับตอนนี้ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับมันจะมีตุ่มๆตรงนี้แค่ตุ่มเดียวสำหรับการล็อกข้อเท้าล็อกตรงเอ็นร้อยหวายไว้นะครับถ้าวิ่งเร็วๆนะครับผูกเชือกล็อกข้อเท้าดีๆนะครับ วิ่งเร็วนะครับขอย้ำว่าวิ่งเร็ววิ่งเร็วสำหรับในที่นี้คือสาย performance สายแข่งขันนะครับ ติดเท้าเบานุ่มเด้งดีลุยครับ สบายแน่นอนสำหรับคู่นี้ พื้นที่ดูว่า midsole นะครับ ตามสเปคที่ saucony ระบุไว้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ตามอ่านนะครับลองไปหาดูกันเองนะครับ สำหรับผมนะครับน้ำหนักตัว78วิ่งช้าๆเพจ530 678ผมว่า มันยวบจนติด ไปที่พื้น คล้ายๆ Racing Flat ยังไงอย่างนั้นเลยแบบไอ้ความหนาตรงนี้รู้สึกหายไปเลยไม่รู้สึกถึงความพื้นหนานุ่มใดๆมันกลายเป็นแบบ Racing Flat สำหรับการวิ่ง2ชั่วโมงกว่า1 half ของผม ผมไม่สู้ ส่วนตัวผมไม่สู้เลยครับไม่ไหวจริงๆผมว่าถ้าหวดแบบเอาสายหวดนะสายหวดสายแข่งขันนะ5กิโล10กิโลตัวนี้เอาไปเลยครับหวดลงสนามชัดเจนครับตาม character ของรองเท้าตาม คุณลักษณะสมรรถภาพของรองเท้าที่จะช่วยให้น้องๆหลานๆนักวิ่ง ได้ไป ได้ตามถึงเป้าหมายที่ต้องการนะครับโอ้นี่ผมพูดถึงการใส่การใช้งานนะครับเราลองมาดู ส่วนการดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้บ้างครับเดี๋ยวผมนะผมลงมุมกล้องอยู่นะ ตัวลิ้นครับตัวลิ้นเป็นแบบถุงเท้านะครับแบบสวม จะมีอะไรนะเดี๋ยวหามุมกล้องก่อน จะมีแผ่นประกบซ้ายขวานะครับที่ลิ้นซ้ายขวาที่ลิ้นอยู่ไม่ไหลซ้ายไหลขวานะครับแล้วก็ตัวลิ้นก็จะเป็นแผ่นหนัง แผ่นหนังกลับบางๆพร้อมกับ รูเจาะไว้คือลิ้นนี่เหมือนตะข่ายแน่นอนสิ่งที่เป็นข้อเสียนะครับเอาแค่ตอนใส่เดินเฉยๆใส่อยู่ใน ม้านั่งที่ห้องแต่งตัวอยู่ที่หน้าห้องน้ำนะใส่แล้วก็เดินไปสนามซ้อมเดินไปจุดพักน้ำ เอาแค่เดินนะครับลิ้นตรงนี้ย่นทันทียังไม่ได้วิ่งนะครับย่นลงไปแล้วโอเคไม่มีปัญหาเหลือบซ้ายเหลือบหล่นซ้ายหล่นขวาไม่มีครับแต่ว่าย่นลงไปข้างล่างแล้วก็ นี่ครับการออกแบบที่ดูสวยงามครับแต่ว่าตรงนี้เมื่อเราใส่ แล้วเราผูกเชือกแบบกระชับ แน่นๆมั่นคงไอ้ตรงนี้มันเหมือนกับหูรูด เหมือนกับหูรูดกระเป๋าผ้ายังไงอย่างนั้นเลยคือแบบไร้ซึ่งความสวยงาม ตะเข็บตรงนี้ตรงไหนเอ่ย ช่วงด้านนี้นะครับเดี๋ยวลอง ดูภาพดูคลิปประกอบที่ผมใส่ไปวิ่งที่สวนลุมอีกทีนะครับ มันเกิดการพับเพราะว่าเรามัดเราดึงเชือกแน่นเต็มที่เพื่อกันการหลุดส้นนะครับ มันจะว่ามันมีผลทางด้านจิตใจครับโอเคมันไม่ทิ่มเข้ามาข้างในที่เท้ามัน ไม่มีอาการเคืองให้รำคาญนะแต่ว่าส่วนตัวผม มันคาใจครับเฮ้ยทำไมมันกลายเป็นหูรูดทำไมมันมีตะเข็บปูดปูดปนปนมันไม่สวยงามมันมีการแบบ แบบว่า ผ้าเป็นแบบนี้ upper เป็นแบบนี้ลิ้นเป็นแบบนี้โอเคดีไซน์สวยงามในการตั้งโชว์แต่พอใช้งานจริง มันไม่สวยเหมือนกับที่ดีไซเนอร์ออกแบบไว้นี่ดูชัดๆเลยครับตรงนี้อันนี้แค่ร้อยเชือกไว้เฉยนะครับ ร้อยเชือกไว้เฉยตรงนี้และที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นนักวิ่งที่ใช้ Endorphin Pro 3 แบบใช้แบบยาวๆโลโก้ลอกผมว่าอันนี้ก็ Elite ก็คงไม่ต่างกันนะครับผมว่า ถ้าแบบน้องๆหลานๆที่ใส่แบบ วันเว้นวันใส่3วันพัก1วัน ยังไงก็ผมว่าลอกโลโก้ต้องลอกไม่แพ้ รุ่นก่อนหน้านั้น Endorphin Pro 3 แน่นอนครับสำหรับ Endorphin Elite ตัวนี้นะครับ แล้วก็ หน้าผ้าตรงนี้ที่เป็น ตะข่าย ตรงนี้นะครับเป็นสายคล้องมาที่เท้า ก็ เป็นหน้าผ้าอีกแบบหนึ่งตรงส้น ตรงนี้ ส้นรวมถึงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นผ้ายืดเหมือนกับ Next 3 ที่ผมได้รีวิวไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้า 3 ประสานนะครับของ Upper มีช่อง มีรูต่างๆรอบตัวนะครับ มีส่วนล็อกข้อเท้า ตรงส่วนนี้นิดนึงแต่ว่า ไม่รู้นะครับผมลองไปแค่2มื้อ มื้อหนึ่งลงคอร์ดอีกมื้อหนึ่งวิ่งยาว ความคงทนผมคงแนะนำให้ได้ไม่ดีพอนะครับ อยากจะพูดถึงสามประสานของ Apple การออกแบบดีไซน์สามประสานนี้นะครับผมวิ่งเมื่อวานนี้ด้วยอากาศ สวนลุมนะครับร้อนเช่นเคยวิ่งไปแป๊บเดียวนะครับตัวเปียกเหงื่อไหลรองเท้าถุงเท้าเปียกรองเท้าเปียกทว่า ไอ้ผมแม่งโคตรร้อนและอึดอัดเท้ามากๆมันขนาดมีรูเต็มที่มีช่องต่างๆโอ้โหเยอะเยอะมาก เฮ้ยแต่ผมแบบวิ่งวิ่งด้วยความทรมานมันร้อนเท้าแล้ว ความกว้างของช่วงหน้า เท้าตรงนี้นะครับ มันทำให้ผมต้องจิกเท้าเกร็งเท้ารวมถึง พอลงน้ำหนักพอวิ่งควงขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เกิดการเสียดสีที่พื้น insole ระหว่าง insole และเท้ากับถุงเท้าผม มันไม่รู้สึกถึงความลมพัดผ่านหรือความเย็นสบายเลยสำหรับผมนะสำหรับจริตผมนะผมจะย้ำนะครับตั้งแต่เทปแรกตั้งแต่คลิปแรกแล้วว่าความชอบและจริตผมเท่านั้นที่ผมทำแนะนำให้น้องๆหลานๆได้ฟังนะครับส่วนท่านอื่นๆก็ว่ากันไปตามจริตของท่านนั้นๆนะครับของผมนี่คือแบบเมื่อย ปวด เซ็งร้อนอบอ้าวไม่ อยากเทสให้ได้รู้ว่าโอเคราคาค่าตัวเท่านี้วิ่งจริงเป็นยังไงสับจริงเป็นไงวิ่งช้าๆเป็นยังไง ผมก็ อย่างที่เขียนไปแล้วแล้วก็อย่างที่กำลังพูดอยู่ใน รีวิวคลิปนี้นะครับ ผมไม่มีความสุขนะครับถ้าผมต้องจ่าย คู่นี้ไป 9,000 บาททอน10 บาทแต่ว่าโอเคท่านที่มีโปรโมชั่นมีบัตรเครดิตก็ลองเลือกสรรเลือกโปรกันให้ดูแล้วก็ดูราคาว่าลดไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่คุ้มไหมที่เราจะนำมาใส่นะครับ ผมยังย้ำอยู่นะครับว่า ลองดูให้เหมาะสมกับเงินในกระเป๋าแล้วก็ความคุ้มค่าที่จะนำมาใช้งานนำมาแข่งขันนะครับ ต้องซื้อหรือหนีไปอันเนี้ยผมฟันธงไปแล้ว ในข้อเขียนของผมแต่ในคลิปนี้นะครับ อธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า กับการใส่วิ่งแล้วมันเป็นยังไงนะครับเชือกรองเท้า ที่แบบเดี๋ยวนะ อันนี้คือยืดเหมือนเป็นเส้นยางยืดแต่ไม่ใช่เส้นยางยืดนะครับก็เป็นลายขวางเหมือนกับ เป็นเอกลักษณ์ของทาง saucony ไปแล้วนะครับเชือกที่เป็นลายขวางแต่ว่ายืดมากตอนผูกนั้นต้องกะ รัดกะดึงกะรั้งกะเหนี่ยวให้พอดีครับไม่งั้นมันจะเกิดอาการรำคาญเวลาเรามันแน่นมันแน่นมากมันจะเกิดการรั้งบริเวณ ข้อเท้าด้านหน้าตรงนี้นะครับเวลาเราใส่ อันนี้ก็ต้องลอง ดึงแล้วดึงอีกลองยืดลองขยายกว่ามันจะเข้าที่เข้าทางที่ต้องกังวลก็คืออาการหลุดส้นเวลาวิ่งช้าครับเฉพาะการวิ่งช้านะครับแล้วก็ความสบายของช่วง ด้านที่เป็นแถบ การร้อยเชือกตรงนี้นะครับว่าเชือกมันยืดทำให้เรากะน้ำหนักในการ อะไรนะดึงขึ้นมาผูกเราจะดึงมากดึงน้อยจะรั้งยังไงให้มันพอดีกับความอะไรนะ ความชอบแน่นชอบสบายชอบกระชับชอบฟิตยังไงเนี่ยตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ การผูกเชือกเพราะฉะนั้น วิ่งวิ่งไปแล้วเราต้องมาเสียเวลานั่งผูกใหม่ หยุด วิ่งนั่งผูกมันไม่ต่อเนื่องมันจะขัดจังหวะและบางท่านถ้าในเวลาแข่งขันหรือว่าในเวลาที่แบบจับเวลา ดู performance เพื่อวัดประสิทธิภาพอย่างเป็นทางการแล้วมันต้องมาเสียเวลากับการทำเชือกตรงนี้ผมว่า ก่อนจะวิ่งก่อนจะทำการ จับเวลาอย่างจริงจังต้องเคลียร์ต้องลอง warm ตัวเองนี่แหละ warm up warm รองเท้าให้มันดีให้ แน่นขนาดนี้วิ่งไปแม่งเจ็บไหมแน่นขนาดนี้วิ่งไปอึดอัดไหมหรือหลวมเกินไปพอหลวมเกินไปปุ๊บกลายเป็นว่าไอ้ตุ่มๆตรงนี้ไม่สามารถทำงานได้ มันจะหลุดส้นเอานะครับผมขออนุญาตแนะนำ บวกกับเตือนๆแล้วกันนะครับเพราะว่ามันแพงครับมันแพงแต่ว่าอันนี้ผมได้รับความ ไว้วางใจจากน้องชายครับคุณโอ๊ตแอดมินเพจ RunAwayClub นะครับที่ส่งมาให้ผม ได้รีวิวแบบเรียวๆโดยเฉพาะเลยครับไม่ต้องสนหน้าสิ่วหน้าขวานนะครับออกเงินเองซื้อเองเขียนเอง และก็ย้ำอีกทีนะครับเป็นจริตเป็นความชอบของผมเท่านั้นในความเร็วของผมเท่านั้น5โล10โลสำหรับน้องๆและหลานสาย speed สายแข่งขันผมเชียร์ครับถ้าสะดวกจ่ายสะดวกซื้อผมเชียร์ครับตัวนี้แต่ว่าสายออกกำลังกายสายชิลสายพักผ่อน หรือนักวิ่งสมัครเล่นนะครับถ้า ไม่สะดวกในการซื้อหารองเท้า super shoe ที่ราคาออกจะเกิน 7 8 9 พันไปนะครับผมไม่แนะนำ ผมขออนุญาตบอกตรงๆเลยว่าให้หนีไปครับหนีโอเคข้อเขียนให้หนีในคลิปก็ให้หนีไปเถอะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมเป็นห่วง ก็คือไอเนี่ยแหละครับไอเงี้ยงเดี๋ยว ไอเงี้ยงครอบ ร้อย ข้อเท้าหลังตะตุ่มไม่ใช่หลังไอ้ร้อยหวายตรงนี้ครับว่าเขาจะคงทนได้ขนาดไหนสำหรับคนที่ จะซื้อไปเป็นรองเท้าที่แบบสายแข่งทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์ นะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจตรงนี้โอเคมีความเรืองแสงนิดๆในเวลา reflect กับแสงในที่มืดนะครับด้านหลังนี้ส้นก็ตามสไตล์ครับผม saucony ทุกรุ่นแทบจะทุกรุ่นที่ผมใส่ ส้นนี่เหมือนแกไม่ให้ความสำคัญนะครับมันก็อย่างเงี้ยแหละครับนิ่มๆยวบๆอยู่ที่ความแข็งแรงของ พวกเราคนใส่กันเองนะครับ ผมวิ่งช้าเมื่อวานนี้นะครับ2 ชั่วโมง โอ้โหแบบไม่มีผลครับ ไม่มีผลจริงๆเลยไม่มีผลนี่หมายความว่าไอ้ห่วงนี่ไม่ได้ช่วยประคองข้อเท้าไอ้ส้นตรงนี้ก็ มันก็เป็นของมันอย่างเงี้ยครับนิ่มๆยุบๆเหมือนผ้ายืดเหมือนถุงเท้าหนาๆเพราะฉะนั้นความแข็งแรงของเราเองล้วนๆนะครับที่จะ เอา กับ Elite รุ่นนี้ได้อยู่หมัดนะครับ ลิ้นเลิ้นเป็นตาข่ายเป็นหนังบางๆแต่หาความเย็นสบายเท้าไม่ได้เลยตาข่ายupper ตาข่ายรูพรุนเป็นเส้นๆๆเหมือน เนี่ยครับ เส้นขนาดนี้แต่ก็ มันร้อนเท้าสำหรับผมนะมันร้อนเท้าสำหรับผม พื้นพิจารณากันนะครับพิจารณากันอันนี้10 โล15 โลบวกอีก20โลเมื่อวานนี้ นะครับไปขนาดนี้แล้วครั้งแรก10 โลครั้งที่2ลงคอร์ดประมาณ5 โลครั้งที่3 long run ไป1 half นะครับ ตรงส่วนที่ไม่มีเอาโซสีดำนะครับไปเรียบร้อย ไปง่ายไปง่ายยังไม่เรียบร้อยยังเรียบร้อยครับลงไปแค่3มื้อมื้อแรกเจ้าของเท้ามื้อ2มื้อ3ผมเองครับผมก็นี่ครับให้ดูขนาดนี้ ตัวนี้นะครับผมอยากจะบอกว่า เหมือน Endorphin Pro 1 และ 2 ร่างทองครับ ผมตัดสาวเลย3นี่บรมมากบรมมาห่วยห่วยมากๆไม่ผมไม่อยากเอาเข้ามาเข้าพวกครับผมดีอย่างเดียวคือ upper ถุงซักผ้าเป็นถุงซักผ้านะครับเป็นตะข่ายรูๆใหญ่ๆใหญ่ๆนอกนั้นผมผิดหวังผมแบบผมเสียใจเลยเป็นรองเท้าที่ผมรอคอยมากๆเลยแบบ upper ผ้าตะข่ายรูๆใหญ่ๆตั้งผมเห็นตอน Endorphin Pro อะไรนะ Pro Plus ใช่ไหม Endorphin Pro Plus โอ้ทำให้แบบผมตื่นเต้นมากที่จะให้รอ Endorphin Pro รุ่น 3 ที่จะดึงข้อดีต่างๆที่ชิมลางด้วย Pro Plus ออกมาแต่พอ Endorphin รุ่น 3 ออกมา ผมนี่ คนแรกๆกับน้องๆเลยครับที่แบบพรีทันทีสั่งทันทีกดทันที ไม่รอช้าโอ้โหแต่พอวิ่งจริงไป จบข่าวครับ Elite ตัวนี้ผมให้ ความนุ่ม เด้งของโฟม ผมให้กลับไปเหมือนกับ Endorphin Pro 1 2 มาในร่างใหม่ร่างทองที่สวยงามสีสันฉูดฉาดเหมาะกับการลงแข่ง หวดกันให้เต็มที่ครับ5 โล 10 โลแต่ท่านที่แข็งแรงหน่อยโอเค21 โล1 half ก็ แน่นอน พอจะไปได้นะครับ อันนี้ผมให้ดูไอ้คลิปนี้รองเท้าเต็มๆหน้าผมว่าที่หลัง ลองดูนะครับ ถ้า ผมพอจะแนะนำได้บ้าง ชี้แนะได้บ้างครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่นะครับ ถ้ามีโอกาสลองมีโอกาสไปที่หน้าร้านลองไปจับลองไปสวมใส่กันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อ ในสิ่งที่ผมพูด อย่าเพิ่งฟันธงเฮ้ยว่าให้ผมบอกแบบนี้ไม่เอาดีกว่า ท่านที่อยากลองท่านที่สบายกระเป๋านะครับ หรือท่านที่เป็นสายแข่งขันอันนี้ไม่มีปัญหาครับลุยเลย แต่ท่านที่ยังลังเลนะครับ ลังเลยังไงก็ ฟังหูไว้หูนะครับ จาก First Run กับอากงนะครับ ในช่อง RunAwayClub นะครับ ลองดูนะครับวันนี้เดี๋ยว โอเค เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยสำหรับคลิปนี้ First Run กับอากงครับ ยังไงเจอกันใหม่ถ้ามีรุ่นใหม่ๆ มาให้ผมรีวิวนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ ฝาก Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องแล้วก็ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ